เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ ครับเฮ้ย เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ ครับอืมต้องบอกว่า เอ็ม โฟร์ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่ม damage สองนะครับแต่ทางที่ดีนะเล่น เอ็ม โฟร์ ที่บวกความเร็วสองดีกว่าครับทุกคน ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมู boxskin อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยเรามากับชุดตัว bluephoenix นั่นเองนะครับผมก็เป็นกิจกรรมใหม่นี่ครับผมต้องเรียกว่ากิจกรรมใหม่แต่เอาชุดเก่ามาขายดีกว่านะครับเพราะเดิมทีเนี่ยเป็นชุดของตัวเซตดีแท็กนะครับผมตัวไวอีเกิลนะครับผมก็ bluephoenix นั่นเองเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในเซตของ ดี แท็ก มาก่อนนั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็เลยถือโอกาสนะครับผมไหนๆเราก็มีสองชุดนี้อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องสุ่มเนี่ยฮะก็เลยเอากลับมาเล่นสักหน่อยโดยที่วันนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมมีลูกซอง ดี แท็ก แถมมาด้วยนะครับพร้อมกับ เอ็ม โฟร์ ดี แท็ก ง่ายครบเลยอยู่ไหนแล้วจ๊ะเฮ้ยเมื่อกี้มันมีคนลงกับเราอยู่ไม่ใช่หรออ๋อนี่ไงเจอแล้วรอเขาวิ่งมาก่อนแล้วกันอ้าวสงสัยน่าจะไม่มาสงสัยต้องล่าอ้าว เอ็ม โฟร์ สวยปี เอาแตกหนึ่งง่ายไหมง่ายไปไหมง่ายไปไหมครับผมหาเพื่อนเขาก่อนนะ ชึบ เอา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 เข้าดิเอาเข้าดิลูกเออตายตายตายเดี๋ยวตายก็พอดีอ่ะ อุ้ย อุ้ยยังไงครับ ยังไงยังไงครับผมเชือดไก่ให้ลิงดูก่อนนี่ไงนี่นี่ไงต่อยออกมาต่อยสองหมัดออกมาต่อยสองหมัดออกมาต่อยสองหมัดยังเอาอุ้ยมาแล้วครับผมของจริงไม่ใช่ว่า เอ ดับเบิลยู นะครับฝนตกครับผมตอนนี้ตายแล้วฝนตก กวนตีเหรอครับกวนตีเหรอครับฮะคุณกวนตีผมเหรอครับคุณคิดว่าคุณตลกเหรอครับคุณลุกนั่งเนี่ยอืมไม่ตลกโดนไปหนึ่งดอกโอ้ฝนตกด้วยครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งนะลง stream ปุ๊บทำคลิปปั๊บรีบทำรีบนอนไงอุ้ยเฮ้ยคาไหนผมดูคาที่คามี อุ้ยทำไมไม่ใส่คาดีแท็กมาโอ้จบแล้วไม่ได้ใส่คาดีแท็กมางั้นผมเอา เอ็ม โฟร์ แล้วกันนะครับทุกคนถ้าใส่คาดีแท็กมานี่คือผมผมนี่บอกว่าจะเล่นคาเลยนะเมื่อกี้แต่นี้เราไม่ได้ใส่คาดีแท็กมาครับผมไม่เป็นไรงั้นก็เอา เอ ดับเบิลยู ไว้หลักแล้วกันเอามาเป็นปืนแทนปืนลูกซองเนี่ยครับลุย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 มันน่าจะมีไอ้นี่ด้วยเนาะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะตัว เอ ดับเบิลยู ใหม่ได้แล้วอ่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ เอ ดับเบิลยู มันเป็นปืนที่คนไม่ค่อยเล่นอ่ะ skin ปืนมันเลยไม่ค่อยมาเว้ยเพราะว่าพอคนไม่เล่นการซื้อขาย skin ปืนมันก็น้อยถูกไหมแต่พอมันเป็นพวก เอ็ม โฟร์ พวกลูกซองสเปซลูกซองควงลองให้ลูกซองควงมี skin มาขายอีกยังไงก็ขายได้เชื่อผมเพราะว่าคนมาเล่นกันเยอะนะฮะไปรถวิ่งไปวิ่งไป เอ้ามีแขกว่ะทุกคน โทษที โทษที โทษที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  ไม่ได้ตั้งใจพี่เพิ่งมาแป๊บนึงครับทุกคน ผมขอ reload กระสุนกันนะแล้วก็เปลี่ยนแม็กตัวนี้ไปไปครับยาสิบกล่องฮะทิ้งไปก่อนยาเยอะเกินไปมันมีอีกตัวหนึ่งด้วยทุกคนเอ้ยเมาส์อ้อบ้าบัก ไปไหนแล้วครับเมื่อกี้มันมีสองตัวตอนผมโดดมาเนี่ยมันอยู่บนไอ้เนี่ยเขาหายไปแล้วอ่ะอย่าบอกนะว่าตายอ่ะไม่น่าใช่มั้งผมว่างั้นเดี๋ยวฟาร์มตัวนี้ก่อนครับเก็บ inhaler มาแล้วก็ไปกันเลยครับไม่อยู่ละผมไปล่า kill ต่อดีกว่าอุ้ย Barrett โอ้โหจบจัดเฮ้ยไม่จบเขาไม่จบกับผมครับทุกคนเขาไม่จบกับผมครับ มาดิมามาดิ คุณตลกเหรอครับ คุณมายิงแล้วคุณก็วิ่งหนีเนี่ยนะ คุณเหลี่ยมเหรอครับคุณใช้ step กับผมเหรอครับโอ้ทุกคนเสียง ถ้าเสียงฝนเข้าเยอะไปก็ขออภัยด้วยนะครับฝนตกหนักมากเหมือนผมกำลังสู้กับผีอยู่เลยครับทุกคนตอนนี้ผมจะหลอกเขาว่าผมจะขึ้นในนี่ฮะ ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่ยิงเปล่ามาไหมไหนอยู่ไหนต้องอยู่แถวนี้ดิวะทุกคนอืมมันจะไปจริงเหรอผมไม่ค่อยเชื่อเลยว่าเขาจะไปอ่ะเขาน่าจะยิงผมไม่ทันผมจะไปดักหน้าเขาแต่ผมจำชุดเขาไม่ได้ด้วยซ้ำครับว่าเขาใส่ชุดอะไรเกมนี้ score kill น้อยมากเลยอ่ะเล่นมาครึ่งเกมแล้วอ่ะทุกคน เพิ่งมีสาม kill ฮะ จบจัด เฮ้ยตัวที่สี่ว่ะ เรียบร้อย ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ว่ะทุกคนมันง่ายเลยว่ะโอ้กระสุนโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุน snipe เยอะกระสุน snipe เยอะมากโอ้โห กระสุน snipe เยอะจะจัดแต่ก็ไม่เก็บครับผมเพราะว่าห้าสี่สิบหกนัดก็น่าจะพอแล้วตอนนี้ผมเห็น คนมันขึ้นใน ยู เอ วี แป๊บๆเนี่ยทุกคนมันขึ้นใน ยู เอ วี แบบแป๊บหนึ่งอ่ะมันเหมือนมันมีคนอยู่แถวๆเนี้ยไม่แน่ใจว่าตาผมมันฝาด ไม่ฝาดครับสองตัว ไม่ฝาดครับไม่ฝาดครับจังหวะนี้ครับ เอ็ม โฟร์ กระหน่ำเลยครับ เอ็ม โฟร์ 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 ครับเฮ้ย เอ็ม โฟร์ ครับ เอ็ม โฟร์ ครับอืมต้องบอกว่า เอ็ม โฟร์ ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่ม damage สองนะครับแต่ทางที่ดีนะเล่น เอ็ม โฟร์ ที่บวกความเร็วสองดีกว่าครับทุกคน ผมแค่อยากผมแค่อยากเอามาเล่นให้มันครบเซต Phoenix เฉยๆนะเออไม่งั้นน่ะไม่มีทางครับที่ผมจะเอา เอ็ม โฟร์ ตัวนี้มาเล่นครับเพราะมันยิงช้ามากเลยทุกคนเออ เอ็ม โฟร์ เป็นปืนที่ยิงช้าแต่ว่าแม่นยำถูกไหมแต่ว่าให้เลือกจริงๆอ่ะผมเอายิงเร็วดีกว่าครับผมอย่างน้อยก็ยิงร้อยนัดมันต้องเข้าสักนัดแหละถูกไหมยิงเยอะไว้ก่อนครับอารมณ์แบบยิงเยอะๆไว้ก่อนส่วนโดนหรือเปล่าค่อยไว้ที่หลังครับผมดีกว่ายิงโดนทุกนัดแต่ช้าผมรู้สึกว่ามันไม่ได้กินเท่าไหร่เอาละหลังจากที่เราบ่นว่าสกอร์มันน้อยนะครับตอนนี้ได้มาหกแล้วฮะท่านผู้ชม
Yeah.
kill แล้วจ้าดูซ้ายขวาด้วยนะครับข้างบนไม่ต้องไปดูมันนะครับผมเดี๋ยวก็มีคนยิงเราแล้วเราค่อยหันกลับไป วางไอ้วอลดูข้างหลังไว้ก่อนข้างหลังมันอันตรายฮะโอเคไอ้วอลสามลูกโอ้โหเกาะสี่ฮะเกาะสี่ก็ถือว่าดีอยู่ถือว่าสวยใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้แทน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 เฮ้ยสายมือ อู้หลุดสโครบหลุดสโครบตามตามเดี๋ยวนี้มีแต่คนแต่งตัวไก่ว่ะทุกคนเดี๋ยวผมต้องแต่งบ้างแล้วล่ะเออเดี๋ยวผมต้องแต่งบ้างแล้วล่ะล่าสุดนะครับผมกิจกรรมที่ผมให้ทุกคนเนี่ยช่วยโหวตคอนเทนต์ผมนะครับมีคนร่วมโหวตกิจกรรมเนี่ยพันคนครับหนึ่งพันคอมเมนต์กว่าๆแล้วตอนนี้คือเยอะมากผมบอกเลยว่าผมอ่านทุกอันนะครับเพราะว่าผมต้องการชื่อรายการจริงๆเว้ยเออคือผมต้องการชื่อรายการจริงๆเว้ยตอนนี้ผมอ่านทุกวันเนี่ยครับผมอ่านพยายามไล่อ่านเรื่อยๆนี่ครับผม เดี๋ยวผมจะอัดคลิปให้นะสำหรับใครใครเป็นคนที่ผมเลือกผมจะอัดคลิปไว้นะ สองไปครับผม เอ ดับเบิลยู ล้วนๆฮะโอ้โหเอา เอ็ม โฟร์ มาประดับแท้ๆเอา เอ็ม โฟร์ มาประดับแท้ๆผมบอกเลยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใครยังไม่กดไลค์กดไลค์ด้วยทุกคนกดไลค์นะครับผมจังหวะนี้ฮะใกล้จบเกมแล้วได้มาแปดคิวเกมนี้น่าจะมีสักสิบห้านะจริงๆถ้าเราถือว่าเราไม่พลาดนะนะถ้าไม่พลาดก็น่าจะมีสักสิบห้าตัวละหมู ใครอะโอ้โหไอ้บ้านึกว่าคนโทเค็นนะโทเค็นแลมพีดไอเราก็นึกว่าคน <laughs> อย่างหลอนนะผมว่าต้องมีคนเคยเป็นเหมือนผมบ้างแหละจริงๆมันคงไม่มีผมคนเดียวหรอกที่เป็นเนี่ยไอเวลาแบบเห็นโทเค็นแล้วนึกว่าคนนั่งอยู่อะโดดมาครับชึบโดดมาอีกครับชึบโดดมา อุ้ยโล่งจัง อ้าวไอทิศมึงโดนแล้วจังหวะนี้ก็ต้องดูกันนะระหว่างเขากับผมเนี่ยใครจะเป็นคนโดนนะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะคนที่โดนอ่ะนี่แหละนี่ไงล่ะคนที่โดนอ่ะคนที่โดนอ่ะมาดิครับผมก็มาดิ สวยงามจริงๆเว้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอีกแล้วเปลี่ยนปืนผิดอีกแล้ว หนึ่งนัดแรก สองนัดดาวแล้วก็ลงจากรถกับหัวไปดิโอ้ย หัว เอาอีกแล้วโอ้โหชุดแต่งหลุดตลอดเลยว่ะโอ้โหเก็บเสียงกูหลุดอีกแล้วทุกคนเก็บเสียงผมหลุดอีกแล้วอ่ะครับ นี่ไงล่ะหนึ่งนัดแรกหนึ่งนัดแรกวิ่งไปเอวิ่งวิ่งอ่าวิ่งอีก วิ่งอีกวิ่งอีกอ่า หลบตรงนั้นใช่ไหมหลบตรงนั้นก็โดน เอ็ม โฟร์ ผมดีครับจังหวะนี้ปักปักปอกแป๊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 กเรียบร้อยครับ โอเคไอบอลสิบห้าลูกเพียงพอต่อการวอลครับผมแต่ว่าถ้าออกอีกก็ได้นะเอานี้ออกครับเอากระสุน เอ็ม โฟร์ ออกเพราะว่าไม่ได้ยิงหรอกเชื่อผมอ่ะไปเฮ้ยเสียงใครอ่ะเหมือนมีเสียงฝีเท้าวิ่งอยู่รอบบ้านอยู่ไหนจ๊ะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเท้าจริงนะคนได้ยินปะหรือผมโอ๊ย นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะเจอละผมเจอละข้างบนมาไหมครับผมจะสอยคุณแล้วนะมาไหมมีใครมาไหมข้างบนไม่มีว่ะ ข้างล่างอ่ะ ทุกคนครับพวกอย่าไปเอามาเล่นเลยนะ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้มันยิงช้ามากเลยทุกคนช้าอุ้ย เอ้าอย่าบอกนะว่านี่คือตีสุดท้ายผมนะ เฮ้ยไว้บอลครับผมงัดหัว เอ็ม โฟร์ งัดหัวครับผม เอ็ม โฟร์ พยายามงัดหัวครับ ผมจะลุกนั่งทุกคน ลุกนั่งไม่ได้ครับผมลุกนั่งไม่ได้ครับผมจะพยายามลุกนั่งอยู่ครับผมผมจะพยายามลุกนั่งครับผมจะให้เขายิงผมก่อนครับมาครับมาครับไม่ลุกนั่งก็งัดหัวขึ้นนี่แหละครับสองตัวสุดท้ายครับสองตัวสุดท้ายยังไงครับยังไงครับกดดันไปก่อนครับยิงกดดันครับนี่ไงครับนี่ไงครับโอ้โหกว่าไอ้วอลจะแตกครับโอ้โหกว่าไอ้วอลจะแตกครับต้องบอกเลยว่า โอ้โหแตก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 ครับผมกูจะแตกครับ โอ้โหยากมากครับ โอ้โห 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 เฮ้ยไม้บอลครับผมโอ้โหกูจะแตกครับทุกคนกูจะแตกโอ้โหช้าเกินครับผม เอาโดนไปหนึ่งร้อยครับโดนไปหนึ่งร้อยครับผม เอาดาวไปหนึ่งฮะเลี้ยงไว้ก่อนครับเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนครับผมจะต้องเอาสองหัวครับ เอาวางไอ้บอลกันไปครับผมแล้วก็ออกไปยิงใหม่ฮะ ยังไงครับผมอ่ากดดันไปครับกดดันกันไปครับผม กดดันกันไปครับผม กดดันกันไปครับเอาเอาดาวอีกแล้วครับผมดาวอีกแล้วดาวอีกแล้วดาวอีกแล้วครับอ่ากดดันกันไปครับ อ้าวเอ้ยข้ามว่ะมีคนข้ามมาครับมีคนข้ามมาครับผม เอ้าไอ้คนทิ้งเพื่อนไอ้คนทิ้งเพื่อนโอ้โหเอ้ยคนทิ้งเพื่อนโอ้คนทิ้งเพื่อนอ่ะครับโอ้คุณทิ้งเพื่อนได้ไงอ่ะคุณออกไปไหนแล้ววะ อ้าว อ้าวอ้าวผมขอเป็นเพื่อนดีๆนะเนี่ยเป็นเพื่อนไหมสนใจเป็นเพื่อนไหมครับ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 อย่าเป็นเพื่อนด้วยน่ะอย่าเป็นเพื่อนน่ะเดินเป็นไก่เดินเป็นไก่เดินเป็นไก่จีจะกึ๋ยกึ๋ยยิงเปล่ายิงเปล่าจะยิงหรือเปล่า จุกู จุกูฟังให้บอกครับผม จุกู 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 จุกูไอ้มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะเล่นไปเล่นมานี่กูแพ้เนี่ยแล้วแพ้นี่จะฮาเลยนะไอ้จุกู จุกูปุ๊บนั่งลง จุกู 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 นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะกระชับเหรอกระชับพื้นที่เหรอครับสรุปแล้ว เอ็ม โฟร์ ยิงหัวประมาณเจ็ดสิบทุกคนเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้ก็พยายามยิงหัวหมวกสามเลยนะนี่คือ damage น้อยมากไปแล้ววนถือว่าเกมสุดท้ายหยอกไก่กันไปครับผมเกมนี้จบไปที่สิบห้าตัวนะครับผมก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปไลน์ฝากกดติดตามช่อง boxskin เอาไว้ด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนี่ฮะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ข้างล่าง ทุกคนครับพวกอย่าไปเอามาเล่นเลยนะ เอ็ม โฟร์ ตัวนี้มันยิงช้ามากเลยทุกคนช้า